สี่สิบห้า ปีในปีนี้ พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้า อาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ทรงเป็นพระเจ้าลูกยาเธอในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า นับ เป็นราชกุลใน ราชกุลวงศ์เป็นองค์ที่ ยี่สิบแปด กับเป็นพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์ที่หนึ่ง ในเจ้าจอมบรรดาโหมด บิดา เจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์วรบุญนาค ผู้บัญชาการทหารเรือวังหลวง มีพระนามเดิมว่า พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ ประสูติใน พระบรมมหาราชวัง เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ตรงกับวันอาทิตย์ แรมสามค่ำ